โครงการเสียงดีมีสาระ เสนอตอน อาการที่ต้องพบทันตแพทย์ โดยห้องทันตกรรมโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธ
เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไม เราแปรงฟันอยู่ทุกวัน แปรงฟันเช้าเย็น แปรงฟันหลังอาหาร หลายรอบนะครับ แปรงฟันแล้วไปตรวจฟัน พบฟันผุ พบหินปูน วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าทำไม เราจะทำยังไงบ้างที่จะทำให้เรา ไม่มีฟันผุไม่มีหินปูนนะครับ การที่เราจะเกิดฟันผุได้เนี่ยเกิดขึ้นจากภาวะของความเป็นกรดด่างในช่องปาก เป็นเรื่องปกตินะครับที่ หลังจากที่เรากินอาหารภาวะของความเป็นกรดด่างในช่องปากของเราเนี่ย พอเรากินอาหารในช่องปากของเราก็จะมีภาวะของความเป็นกรดเกิดขึ้น พอเราไม่กินอาหารน้ำลายเราก็จะช่วยชะล้างความเป็นกรด ช่วยคืนกับแร่ธาตุ ทำให้ ฟันเรากลับมา มีแร่ธาตุได้ มากขึ้นนะครับ อาหารทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมหรือว่าข้าว หรือว่าอาหารอะไรๆก็ตามเนอะสามารถที่จะสร้างความเป็นกรดในช่องปากได้หมด ก็ไม่ใช่ว่ากินอาหารที่เป็นกรดอย่างเดียวเนอะ อาหารที่เป็นกรดก็มีประโยชน์นะครับก็ไม่ได้ว่าให้หลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นกรดจะไม่ให้กินอาหารแล้วไปกินอาหารที่เป็นเบสกันแทนนะครับ กินได้นะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือหลังจากกินแล้วเราล้างทำความสะอาดช่องปาก เราช่วยให้ช่องปากมีภาวะของความเป็นเบสได้มากพอหรือเปล่า แต่สิ่งที่ควบคุมได้จริงๆเนี่ยคือระยะเวลาในการกินอาหาร ยิ่งถ้าเรากินจุบจิบ หลังจากกินอาหารมื้อหลักมีกินขนม มีกินน้ำ น้ำดื่มน้ำอัดลมน้ำหวาน วันหนึ่งหลายรอบเนี่ย ภาวะของความเป็นกรดในช่องปากของเราเนี่ย ก็จะยาวนานมากขึ้น ภาวะของความเป็นเบสเป็นด่างในช่องปากของเราเนี่ยก็จะน้อยลง ยิ่งส่งเสริมภาวะของความ เกิดฟันผุได้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นหากเราต้องการจะกิน อาหารกินขนมหรือว่ากินน้ำหวานพวกนี้ แนะนำว่าพยายามกินให้จบเป็นมือๆไป กินในทีเดียวกินในครั้งเดียว ให้เสร็จไปทีเดียวจะดีกว่านะครับ และการทำความสะอาดหลังจาก รับประทานอาหารเนี่ย ก็เป็นส่วนสำคัญ การทำให้ช่องปากของเราไม่มีเศษอาหารติด บางคนกินช็อกโกแลตนะกินขนมขบเคี้ยว หลังจากกินเนี่ยมันก็จะติดช่องปากติดซอกมุมกินนะกินได้นะครับนะแต่หลังจากกินพยายามทำให้ออกด้วยพยายามอย่าให้ติดซอกฟันพยายามเขี่ยมันให้ออก จริงๆลิ้นเราก็สามารถที่จะสำรวจได้นะว่ามีตรงไหนที่ติดตามซอกตามมุมตามร่องฟันอยู่หรือเปล่าก็เอาออกให้หมดก็จะช่วยทำให้ฟันเราไม่ผุได้มาก ยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็พูดถึงของภาวะของความเป็นกรดไปแล้วนะครับก็มี สารตัวหนึ่งนะที่ช่วยส่งเสริมทำให้ฟันเราแข็งแรงได้มากขึ้นก็คือฟลูออไรด์ หลายคนใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ ใช้ฟลูออไรด์แล้ว แต่ก็ยังฟันผุอยู่ดีต้องมาดูกันนะครับ ก็ต้องถามกลับไปว่าใช้ฟลูออไรด์เนี่ย มีระยะเวลาที่ฟลูออไรด์อยู่ในช่องปากของเราเพียงพอนานพอหรือเปล่า หลายๆคนแปรงฟันเสร็จแล้วบ้วนน้ำเลย นะหรือว่าแปรงฟันเสร็จแล้วไปกินเลย นะฟลูออไรด์เนี่ยมันอยู่ในช่องปาก มันก็จะช่วยกัน คืนกลับของแร่ธาตุได้พอไปบ้วนน้ำเลยพอไปกินน้ำเลยเนี่ยฟลูออไรด์ที่อยู่ในยาสีฟันใช้ในปากมันจะไปไหนได้นะครับ มันก็ไปกับอาหารไปกับน้ำของเรามันก็ไม่สามารถที่จะคืนกลับแร่ธาตุได้ เพราะฉะนั้นการที่เราทำได้เนี่ยก็คือหลังจากที่เราแปรงฟันเสร็จ เราจะไม่ใช้การบ้วนน้ำไม่ใช้บ้วนน้ำเนี่ยถ้ามีฟองเยอะๆเนี่ย ให้ใช้วิธีการถุยฟองด้วยน้ำลายก็พอนะครับ ถ้าฟองเยอะอีกก็ถุยด้วยน้ำลายไปจนกว่าเราจะพอใจนะครับ ตอนเช้า เว้นไว้สักครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะไปกินนะส่วนกลางคืนปรับเปลี่ยนจากการแปรงฟันกลางคืนเป็นแปรงฟันเสร็จแล้วก็นอนเลย ให้เรามีช่วงเวลาที่มีฟลูออไรด์อยู่ในช่องปากได้นานขึ้น ฟันเราก็จะมีโอกาสผุได้น้อยลงนั่นเองนะครับ ก็ เรื่องของฟันผุนะก็คือเรื่องของการกินจุบจิบ ใช้ฟลูออไรด์แล้วก็ใช้ฟลูออไรด์ให้นานมากยิ่งขึ้นนะครับ ลองไปสังเกตดูนะครับว่า ยาสีฟันที่เราใช้อยู่นี้มีฟลูออไรด์หรือเปล่าด้วยนะอันนี้คือสำคัญจริงๆ ถ้าเราไม่มีฟลูออไรด์ลองไปหาอันที่มีฟลูออไรด์มาใช้เพิ่มเติมกันนะครับ เรื่องของหินปูนนะครับ แปรงฟันแล้วยังมีหินปูนได้เนี่ยหินปูนเนี่ยเกิดขึ้นจากคราบน้ำลาย คราบน้ำลายที่อยู่บนตัวฟัน พอมันมีการสะสมแร่ธาตุเก็บไว้นานวันเข้ามันก็แข็งกลายเป็นหินปูนได้ครับ คราบน้ำลายพวกนี้เทียบง่ายๆเหมือนเป็นตะไคร่น้ำนะตะไคร่น้ำเนี่ยมันก็ มีน้ำที่ไหนก็จะมาได้ตลอดนะครับในปากเราก็มีน้ำอยู่ทุกที่ทุกเวลาอยู่แล้ว ก็ต้อง ทำความสะอาดให้ถึงเนอะอันนี้เป็นหน้าที่เลยนะครับถ้าปล่อยไว้เฉยๆไม่เคี้ยวที่ไหนมันก็จะเกิดคราบน้ำลายเกิดหินปูนได้มากที่นั้น แปรงฟันเราแปรงอยู่ทุกวันนะ เหมือนกับการทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดอยู่ทุกวันถามว่าสะอาดไหมมันก็สะอาดนะครับแต่ถามว่าหลังตู้เย็นหลังทีวี กวาดไปโดนหรือเปล่า อันนี้ถ้าเราจะกวาดให้โดนเราก็ต้องเปลี่ยนเครื่องมือหรือว่าเน้นให้ถึงบริเวณนั้นเหมือนกัน แปรงฟันก็เหมือนกันนะครับ แปรงอยู่ทุกวัน แต่ก็จะมีบริเวณที่เข้าไม่โดนบริเวณที่เป็นหลืบๆซอกๆพวกนั้นจะเป็นบริเวณที่เข้าถึงยาก ถ้าจะเข้าให้ถึงก็ต้องเปลี่ยนเครื่องมือหรือว่าต้องเน้นย้ำเข้าไปให้ถึงเช่นกันนะครับ การใช้ไหมขัดฟันเนี่ยก็จะช่วยทำความสะอาดบริเวณซอกๆมุมๆพวกนั้นให้ได้ดียิ่งกว่าเดิม ไหมขัดฟันเนี่ยแนะนำว่าใช้วันหนึ่งครั้งหนึ่งกำลังดี ใช้ตอนไหนใช้ก่อนแปรงฟันตอนกลางคืน ก็จะช่วยทำความสะอาดให้ได้นะครับ สิ่งที่เราอยากจะแปรงให้ออกอยากจะถูให้ออกก็คือ คราบน้ำลาย คราบน้ำลายเนี่ยขูดๆขึ้นมามันก็จะเป็นคราบน้ำลายเนอะใช้ไหมขัดฟันพยายามถูให้ออก พยายามโอบล้อมบริเวณฟัน ในหนึ่งซอกเหงือกนะครับก็ค่อยๆถูขึ้นถูลง ให้คราบน้ำลายติดออกมา หรือว่าในเด็กเล็กฟันยังขึ้นไม่ครบดีอาจจะใช้วิธีการใช้ผ้าอ้อมผ้าก๊อซ ในการเช็ดกระพุ้งแก้มเช็ดปากเอาคราบขาวๆบนตัวฟันออกก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าผู้ใหญ่เนอะถ้าทำความสะอาดด้วยแปรงสีฟันแล้วไม่ถนัดกลับไปใช้ผ้าอ้อมผ้าก๊อซเหมือนเด็กและเอาคราบน้ำลายให้ออกได้ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ คราบน้ำลายเนี่ย มันจะเยอะตรงไหนตรงบริเวณที่เราแปรงไม่โดน นะตรงบริเวณซอกๆหลืบๆรอยต่อระหว่างเหงือกกับฟันด้านประชิดระหว่างซี่พวกนี้คราบน้ำลายเยอะมากเลยนะครับ แปรงฟันให้สะอาดเนี่ยคือแปรงฟันทีละ1ซี่เนอะหลายๆคนแปรงแล้วลากยาวๆถูยาวๆอย่างนั้นกลายเป็นฟันสึกเหงือกร่นไม่ดีไปซะอีกนะครับแปรงให้ทีละ1ซี่ค่อยๆถูแปรงสั้นๆให้ปลายขนแปรงจรดขอบเหงือก มันก็สามารถที่จะทำความสะอาดค่อยๆไล่ไปจากด้านนอกไล่ไปด้านลิ้น ฟันด้านบนให้ถึงซี่หลังสุด แล้วก็วนมาอีกด้านหนึ่ง ก็จะครบทุกบริเวณไม่ใช่ว่าแปรงแล้วข้ามไปข้ามมาก็จะ ไม่ทั่วไม่ถึงกันนะครับ โดยสรุปแล้วถ้าเรา ไม่อยากให้มี หินปูนเราต้องใช้ไหมขัดฟันแล้วก็ทำความสะอาดให้ได้ครบทุกบริเวณเท่านี้หินปูนของเราในปากก็จะน้อยลงได้นั่นเองนะครับ 5 อาการที่ควรไปพบทันตแพทย์ 1. เลือดออกขณะแปรงฟัน เลือดออกขณะแปรงฟันเกิดขึ้นจากการมีคราบน้ำลายหรือว่าคราบหินปูนหรือว่าสาเหตุอื่นใดนะครับ ถ้าหากเกิดจากคราบหินปูนที่เกาะแน่นหนาเนี่ย อาจจะไปพบทันตแพทย์เพื่อทำการขูดหินปูนเพื่อป้องกันการเกิดโรคเหงือก ได้นะครับ ข้อที่2คือภาวะของการนอนกัดฟัน ภาวะของนอนกัดฟันเนี่ยบางทีเราไม่ได้สามารถที่จะ สังเกตเห็นได้ด้วยตัวเองนะอันนี้ต้องอาศัยการสังเกตจากคนรอบข้างนะคนนอนข้างๆนะครับ การนอนกัดฟันเนี่ยทันตแพทย์ก็จะสามารถที่จะทำฟันยางนะสปรินต์ การนอนกัดฟันเนี่ย จะทำให้เกิดการ พอกัดไปมากๆจะทำให้ฟันสึกหลายๆคนมีฟันแตกได้นะครับการใส่ฟันยางการใส่สปรินต์เนี่ยจะช่วยป้องกันให้ฟันเราเนี่ย ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ 3. ภาวะการเคี้ยวข้างเดียว การเคี้ยวข้างเดียวเนี่ย อาจจะมีสาเหตุอื่นใดเนอะที่จะทำให้เราเกิดการเคี้ยวข้างเดียวเกิดการที่เราเคี้ยวข้างเดียวอ่ะหลายๆคนมาจากการที่มีเศษอาหารติดจากข้างหนึ่งหรือว่าการไม่ถนัดจากการ เคี้ยวข้างหนึ่งหรือว่าเจ็บอะไรด้านหนึ่งเนี่ย หากเกิดการเคี้ยวข้างเดียวแล้ว สิ่งที่ตามมาเนี่ยหลายๆคนอาจจะมีการปวดข้อต่อขากรรไกร หรือว่ามีหินปูนสะสมด้านที่ไม่เคี้ยวเยอะขึ้นนะครับ การที่จะมาพบทันตแพทย์ก่อนเนี่ยจะช่วยให้หาสาเหตุของการเคี้ยวข้างเดียวได้ดียิ่งกว่าเดิมนะแล้วก็แก้ที่สาเหตุได้ดีกว่าที่เราจะมาหลีกเลี่ยงเคี้ยวเพียงข้างเดียวนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่4นะครับการมีเศษอาหารติดซอกฟัน การมีเศษอาหารติดซอกฟันเนี่ย หลายๆคนก็เพียงแค่ใช้ไม้จิ้มฟันหรือว่าใช้ไม้ขัดฟันเอาออกนะครับแต่ถ้าเกิดติดบ่อยๆแล้วรู้สึกว่าติดแล้วเอาออกยากเนี่ย ส่วนมากจะพบเป็นฟันผุอยู่ตรงบริเวณนั้น การที่มาพบทันตแพทย์เนี่ยก่อนที่จะมีอาการอื่นใด จะช่วยให้สามารถที่จะอุดฟันได้ก่อนที่จะ มีฟันผุลุกลามไปมากยิ่งกว่าเดิมนะครับ 5 ครับอาการเสียวฟันนะครับอาการเสียวฟันแป๊บๆนะจนไปถึงอาการปวดฟันตุบๆนะครับเพียงแค่อาการเสียวฟันแป๊บๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาพบทันตแพทย์ได้แล้วเช่นกันนะครับ อาการเสียวฟันเนี่ยก็เกิดขึ้นได้จากฟันสึกฟันกร่อนฟันแตกนะครับ หรือว่าบางคนเป็นฟันผุขนาดใหญ่เนอะ การที่จะพบทันตแพทย์ได้ตั้งแต่อาการเสียวฟันตั้งแต่แรกเริ่มแบบเนี่ยการสามารถที่จะ รักษาได้ โดย ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ 5 กลุ่มอาการนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมาพบทันตแพทย์ได้ก่อนที่จะลุกลามแล้วก็ทำการรักษาได้ยากขึ้น ก็คือ 1 เลือดออกขณะแปรงฟัน 2 นอนกัดฟัน 3 เคี้ยวข้างเดียว 4 เศษอาหารติดซอกฟัน 5 เสียวฟันนะครับ ใครมีอาการเหล่านี้ลองดูแล้วก็มาพบทันตแพทย์ก่อนที่จะสายเกินไปนะครับ